นสกดหาอะไรวะคนก็จะรักกันไมห้ามกันได้ไงนี่ลูกชายผมที่บอกว่าจะฝากฝึกงานที่แผนกไงสวัสดีครับผมโยครับุนเจ็บ จ,จวงหรือปลไม่ไหวแล้วนะคบแฟนหรือคบชู้อ่ะต้องมาคอยหลอกซ่อนๆอะแล้วแต่งงานกันเลยดีกว่าโอเคก็แสดงว่าเธอยอมลาออกเราขอเธอแต่งแต่เราไม่ได้บองนี่ว่าเราจะลาออกงั้นเอานี้ตู้ a t ทีที่ชลบุรีอะจ่ายเงินเกินไปแสนสามถ้าเธอตามเงินกลับมาได้เรายอมลาออกเลยอะแค่นี้รายชื่อคนกดเงินไปวันนั้นนะครับจิ๊บเขาก็เห็นรายชื่อพวกนี้แล้วใช่ไหมครับต้องครับ แล้วถ้าถ้าทำไม่ได้อะเราลาออกเองผมว่าคนที <Around me. S 2> right? ่ได้เงินเกินไปอ่ะน่าอยู่ในชื่อพวกนี้แหละครับเงินนั้นผมก็ดาวน์อร์ดใส่หมดแล้วอ่ะของมึงองิยังโชคดีข้อโก้เลยเนี่ยเฮ้ยเอาชุดตำรวจที่ไหนมาใส่กับเนี้ยเราไปเล่นตำรวจจับคุณไายกันดีกว่าครับจะโกงกันแล้วโดนจับได้แบบเนี้ยมันน่าอายรู้เปล่านี่แหละใส่เงาไม้กับหลุดไปสนีจะั่วเหรว

คุณจิบต้องทำงานเก่งพูดก็เพาะสเปคผมเลยนะครับอ๋ลหอเออว่างไอ,อ้เหี้ยเมื่อคืนแม่งเมาปิ้นจิบหายเลยปะเออแล้วบุหรี่ที่มึงซื้อมาเมื่อวานอะแม่งพูดแล้วก็คันคอวะอ่ะ